สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังชมรายการสายตรงบลูสกายนะครับ รายการนี้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่แต่ชื่อยังเป็นสายตรงบลูสกายอยู่นะครับรายการนี้ก็มีมาต่อเนื่องตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสถานีโทรทัศน์บลูสกายเป็นรายการที่พูดคุยทักทายแล้วก็มีเรื่องราวข่าวสารใดๆก็จะมาบอกมาเล่ามาให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ทีมงานของเรามากขึ้นได้รู้เรื่องราวของเขาหรือของสถานีมากขึ้นนะครับวันนี้เนี่ย ผมอยู่ตรงนี้เชิญผู้ดำเนินรายการคนนี้ด้วยความจงใจเพราะว่าผู้ดำเนินรายการที่ร่วมกับผมวันนี้เนี่ยกำลังมีความสุขครับ ผมนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยก็รู้สึกถึงรังสีแห่งความสุขแผ่ซ่านมาด้วยนะครับอยู่ข้างๆผมนะครับเพราะว่า เป็นความสุขของคนที่กำลังจะสละ บางเรื่องแต่ไม่ใช่สละ ทางโลกนะครับ <laughs> อยู่ข้างๆผมครับคุณสันติสุข มะโรงศรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ที่ผมบอกว่ากำลังจะสละเนี่ยไม่ใช่สละทางโลกผมบอกแล้วแต่กำลังจะ
พูดเหมือนผมจะไปบวชเลยฮะ
สละอิสรภาพ
ครับ
สละเสรีภาพ ไม่ได้ไปติดคุกนะแต่ก็คงจะคล้ายๆคือ
ไม่ใช่หรอกครับ
กำลังจะไปขอสาว
แหม ก็ไปทำพิธีมั่นหมาย
โอ้
เพราะว่าอากาศมันหนาว
คุณรู้ไหมว่าคุณประกาศอย่างนี้คุณกำลังจะไปมั่นหมายสาวเนี่ย โห
ครับแล้วมาพูดในรายการทำไมเนี่ย
เรียกได้ว่า ผมว่าคนดูบลูสกายครึ่งประเทศที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ฮะ
อกหักเลยนะ ยิ่งกว่าซับปุยประกาศว่าแฟนจะมาอยู่เมืองไทย เพราะคุณสันติสุขประกาศว่า จะสละโสด
ครับ ตอนนี้คนจุดพลุใหญ่เลยว่ะไปได้ทีนี่
ผมว่าพ่อแม่จุดพลุว่า ไปสักทีหนึ่ง
ครับ ก็จะไปมั่นสาวเท่านั้นแหละฮะแหมยังไม่ได้แต่งอะไรหรอก
นึกยังไงจะไปมั่นสาว
ยังไม่พร้อม ทำไมฮะ
ทำไมสมัยนี้ใครๆเขาก็ ไม่เห็นต้องแต่งเลยคุณก็อยู่ๆกันไป
เอารักใครชอบใครเราเลือกแล้วเราก็มั่นหมายไว้ก่อน ตามประเพณี
บางคนเขาก็เดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนเขาก็มั่นเช้าแต่งบ่าย บางคนเขาก็ มั่นกับแต่งพร้อมกันไปเลย
ครับ
บางคนก็มั่นวันนี้พรุ่งนี้แต่งบางคนก็ท้องวันนี้เดือนหน้าแต่ง
ไม่ใช่ในกรณีผม โอ้เดี๋ยวเอารูป
มีรูปขึ้นแล้วเอาผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย
<laughs> ครับเอาพอแล้วแหละเดี๋ยวเขาว่าเอา
เอ๊ะนี่คุณแม่ครับ
ไม่
วันนี้คุณแม่ที่จะไปสู่ขอใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาแซว ครับเอาพอแล้วแหละเขิน เนี่ย
นี่ครับคุณสันติสุข มะโรงศรีผมอย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยเชิญเข้ามาออกรายการก็ทำให้เรามีความสุขคุณผู้ชมทางบ้านก็มีความสุขหรือผมหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยคุณสันติสุข
ไหนบอกว่าจะมาขายอะไรเนี่ยจะมาขายผมเนี่ย
มาขายคุณไง
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะแจกรางวัลที่
เดี๋ยวคุณผู้ชมเขียน
โหวต
SMS เข้ามาน้ำตาไหลก่อนซึ้งคุณ ผู้ชมเขียน SMS เข้ามาทักทายพูดคุยกับคุณสันติสุข มะโรงศรีได้นะครับ
นี่ไงส่งมาแล้วนาทีนี้ผมยึด เห็นไหม
ยึดไข่ ยึดอะไรจะยึดคู่มั่นคุณเหรอโอ้มีคนส่งมาด้วยว่าป่วยหนัก
ครับ อันนี้โหวต ป่วยหนักไม่ได้ส่งเอฟมาครึ่งเดือนโอ
โอ้มีข่าวดีแล้วครับคุณสุขจะมั่นหมายจะมีคู่ครองแล้วครับ
้ ผมไปคราวนี้ไม่ชนะไม่กลับบ้านเลยเห็นไหมไปขอสาว
แต่ว่า ไม่ชนะไม่กลับบ้านแต่ว่าอะไร แต่ว่าขอไม่ได้ไม่กลับบ้านคุณสันติ
เอ้าเวลามีค่าเร็ว
สุขจะผูกคอตายครับถ้าไปคราวนี้ขอไม่สำเร็จนะครับ
ครับ โอ้ขอให้ท่านวิทยเยนรวยๆด้วยฮะ
ให้ ครับสาธุ
แจกโบนัสน้องๆเยอะๆหน่อย
ก็ <laughs> เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะครับเรากำลังเชิญชวนคุณผู้ชมให้โหวตนะครับ
ครับ
ร่วมโหวตกันนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรวาทะเด็ดแห่งปี นะครับ โดยที่มี4วาทะเด็ดให้คุณผู้ชมเลือกอันแรกเนี่ยนะครับเอ้ยนี่ไม่ใช่อันแรกอันนี้อันที่ 2เอาอันนี้ก่อนก็ได้นาทีนี้ผมตัดสินใจยึดอันนี้เป็นวาทะของพลเอกประยุทธ์นะครับเมื่อวันที่
ครับ อืม
22 พฤษภาคม 2557 ในขณะที่กำลังประชุมกับคู่ขัดแย้งวาทะที่ 2อย่ามโน อย่ามโนนี่จริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเอามาจากใบเตย กับกิฟซี่นะครับสองสาวสุดเซ็กซี่คำว่าอย่ามโนก็แปลว่าอย่าเพ้อเจ้อไอ้ที่คุณประยุทธ์จะไปขอเขามั่นเนี่ยมโนไปเองวะ
อืม ครับ บอกเขาไว้แล้วสิ
อ๋อนึกว่ามโนไปเองไปถึงแล้วเขาไม่ให้ตัวดำตัวดำตัวเตี้ยอย่างนี้ยังมาขอลูกสาวเขาอีก
ครับ
วาทะที่3ใหญ่แค่ไหนก็จะจับ อันนี้ก็เป็นวาทะคุณสันติสุข
ครับ
ที่จะไปขอสาวหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผบ.ตร.
อ๋อ
ประกาศกล้าวตอนที่แถลงว่าคดีจับกุมพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และพวก
อดีตตำรวจ ต้องเป็นอดีตพลตำรวจโทแล้วนะเพราะเขาถอดยศแล้วนี่เขาเป็น
อ๋อถอดยศแล้วเหรอฮะ อ๋อ
อดีตตำรวจพงษ์พัฒน์อันนี้ไม่ชนะไม่กลับบ้านเป็นคำพูดคุณสันติสุขครับไปขอสาวคราวนี้ไม่ชนะไม่กลับบ้าน
ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
ครับ
ตอนที่ปราศัยอยู่ที่เวทีสามเสน
ก็จริงๆคำที่ใช้มาตลอดนะว่าไม่ชนะไม่กลับบ้านเพราะว่า
ครับ
สู้กันยาวนานถึง7เดือนแต่พูดครั้งแรกเนี่ยที่เวทีสามเสนนะครับเพราะครั้งนั้นเนี่ยเป็นการร่วมต่อสู้หยุดกฎหมายล้างผิดก็บอกว่าเราต้องร่วมกันหยุดกฎหมายล้างผิดให้ได้เราจะร่วมเดินหน้าสู่ชัยชนะไม่ชนะไม่กลับบ้าน
ครับ อืม ครับ
นี่คือคำพูดเป็นวาทะเด็ดนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมส่งวาทะเด็ดเข้ามานะครับ โดยเราจะพิจารณาเราไม่ได้พิจารณาเราจะนับ คะแนนว่า วาทะไหนคุณผู้ชมส่ง SMS มามากที่สุดนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นวาทะที่ชนะแล้วคนที่เลือกวาทะที่ชนะเนี่ยเราจะสุ่มจับสลาก3รายแรกนะครับ
อ๋อได้เฉพาะคนที่ชนะอะฮะ
3ราย ใช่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 
โอ้ยผมบอกกติกาผิดนะฮะเนี่ยขออภัยด้วย
โลกนี้เป็นโลกของคนชนะคุณ
แล้ว <laughs> เมื่อเช้านี้ผมบอกว่าได้ทุกคนที่โหวตเข้ามา
ลุยเราให้แค่3ตัว
หมายถึงได้ทุกช้อย
เพราะฉะนั้น
แต่ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ตัวที่เราจะให้เนี่ยนะครับก็คือเสื้อตัวนี้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าสั่งซื้อถ้าไม่อยากรอ SMS จับสลากก็ตัวละ500 บาท
ครับ
โทรมาที่ 023080555 ถ้าอยากจะซื้อเสื้อตัวนี้ใส่ก็กันหนาวกันลมได้ครับแน่นอนว่าเป็นเสื้อก็ต้องกันหนาวได้นะครับ
กันหนาวได้ไหมฮะ อืม ครับ
แล้วก็พับแขนเข้ามาก็สวยนะคุณสันติสุขนี่
อ่า ฮะ
มีสีฟ้าด้วยพับขึ้นมาสามารถจะพับแขนเท่ๆได้
ฮะ แล้วถ้าหนาวใจทำไงฮะเสื้อตัวนี้ช่วยได้ไหมฮะ
หนาวใจคุณสันติสุขก็จะไปขอสาวอยู่แล้วนี่เร็วๆนี้ <laughs> ตอนนี้ก็
ครับ
ช่วยให้หายได้ทั้งหนาวทั้งใจหนาวทั้งกายหรือเปล่า
อ่า อบอุ่น
<laughs> คุณสันติสุขนี่แซวยังไงหน้าเขาก็ไม่แดงหรอกครับ เพราะว่ามันดำ
ครับ
<laughs> ว่าตัวเองคนอื่นเขาผมก็พอๆกัน
วันนี้วันคริสจะคริสต์มาสอยู่แล้วทำไมไม่ใส่ชุดเป็นซานตาคลอสฮะคุณวิทยเยนจะได้มาแจก
ผมคนไทยครับเป็นคนพุทธไม่ใช่คนคริสต์จะเป็นซานตาคลอสเลย
ของขวัญ คนไทยอะไรฮะผมเห็นตั้ง ต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหลังเวลาจัดรายการตอนเช้า
มันตั้งเพื่อความสวยงามไม่มีไหนมีไหนวันนี้ไม่มี
นั่นไงอยู่ข้างหลังผมนี่ไง
ไหน
นี่ไงต้นคริสต์มาส ไม่อยากแจกก็บอกมาเถอะ ใช่ไหม
อย่างใกล้ๆปีใหม่แต่เราเตรียมตัวนะครับวันนี้เนี่ยเรียนคุณผู้ชมว่าทาง <coughs> สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ก็จะมีการจัดงานฉลองเล็กๆ
ครับ
ในออฟฟิศของเราให้กับ <coughs> นี่
นี่
คือบริเวณที่เตรียมงานนะครับเราก็เตรียมตกแต่งกันตามอัตภาพคุณสุขเห็นลูกโป่งที่มันลอยๆนั่นไหม
ทำไมฮะ
ตังซื้อก๊าซฮีเลียมมาเติมยังไม่มีเลยเขาใช้วิธีไงรู้ไหมผมไปดูแล้ว
อ๋อมันไม่ได้ลอยเหรอเนี่ย
เขาเป่าเสร็จแล้วเขาติดสกอตเทปแล้วก็เอาขึ้นไปแปะ
อ๋อมันไม่ใช่ลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหมมันไม่ได้ลอย
มันไม่ใช่ลูกโป่งสวรรค์มันลูกโป่งพื้นดินอย่างเรานี่แหละ
โอ้นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะเนี่ย
เนี่ยเขา เอาสกอตเทปขึ้นไปแปะเพราะที่แรกผมเดินไปผมก็เข้าไปในห้องที่เขาเตรียมงานผมก็จะไปดึงแล้วนี่มันติ้ด
โอ เฮ้ยความคิดสร้างสรรค์ดีฮะ
อันนี้ก็เป็นห้องที่เราวันนี้เนี่ยครับเรา จะจัดงานปีใหม่ให้กับ สมาชิก ของเราทีมงานของเราทุกคนมีของขวัญด้วยนี่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถ SMS มาร่วมอวยพรสถานีหรือจะ
ครับ ครอบครัวเล็กๆนี่แหละ
SMS อวยพรคุณสันติสุขที่จะสละโสดหนีไปจากเสรีภาพก็ส่ง SMS เข้ามาได้
ฮะ
นะครับส่งเข้ามาได้นะครับก็ คุณผู้ชมคงเสียใจแหละผมว่าตอนนี้สาวๆที่บ้านนะเขาคงนั่งร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถว
ร้องไห้ที่คุณวิทยาเอามาพูดออกรายการนี่แหละ
ไม่ก็ใช่แล้วเขาเสียใจไงเขาบอกแล้วว่าคุณสันติสุขจะมั่นจะมีคู่มั่นคู่หมายเนี่ยเขาเสียใจยิ่งกว่าซับปุยประกาศมีแฟนอีก
ครับ อ้าววันนี้มีอะไรอีก
ตอนนี้สินค้าที่ออกใหม่ช่วงนี้นะครับก็โปรโมทกันหนักหนาอยู่ก็คือ
ครับ
สบู่อาบน้ำนะครับสบู่อาบน้ำ
โอ้ยหอมมากฮะ
อันนี้หอมมากเป็นกลิ่นน้ำนมนะครับจริงๆเป็นสบู่น้ำนมแท้เลยล่ะครับผสมคอลลาเจนด้วยอาบแล้วเนี่ยผิวนุ่มนะครับแล้วก็ไม่แห้งนะครับ
ฮะ
ตัวนี้เนี่ยขวดใหญ่คุณผู้ชมลองดูดิขวดใหญ่มากขวด800 ซีซี800 มิลลิลิตรก็เกือบเท่าขวดโค้กลิตรอะครับ
ฮะ ยกมือคุณวิทยาเทียบหน่อยสิฮะมันจะได้เห็นขนาด
โอ้ยคุณมาเทียบกับหน้าผมเลยก็ได้เนี่ยใหญ่พอๆกับหน้าผมเลยเห็นไหม
โอ้ โอ้ใหญ่จริง
800 มิลลิลิตรใช้กันประมาณ3เดือนน่ะถึงจะหมดได้นะครับอันนี้เป็นสบู่นะครับขวดละ390
ครับ
บาท
สบู่เหลวใช่ไหมฮะกดมาแล้วก็
800 สบู่เหลว 800 มิลลิลิตรตกถูกมากเลยคุณอาบน้ำครั้งหนึ่งยังไม่ถึง50 ตังค์เลยมั้ง
ครับ
นะครับคุณสุขไปอาบน้ำครั้งหนึ่งหลายร้อย
ผมใช้สบู่ตานกแก้วแต่ก่อน
เอาเหรอ
เดี๋ยวจะลองใช้นี่ดูเพราะว่าหอมจริง
แล้วก็มีบอดี้โลชั่นนะครับก็คือ ทาเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นเป็นสูตรน้ำนมเหมือนกันผสมคอลลาเจนด้วยนอกจากชุ่มชื้นแล้วยังเปล่งปลั่งคุณผู้ชมเคยลองยัง
ยังเลยฮะ
แบมือมา
นี่จะลอง
ให้ทาเป็นบุญแขนนิดนึง
กินเหมือนกันแบบอันเมื่อกี้ป่ะ
ลองดู
เนี่ยฮะ
หอมไหม ทาเลยทาแขนเลย หอมไหมครับแล้วมันซึมเร็ว
โอ้หอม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 
คุณเดี๋ยวอย่าเพิ่งทาข้อศอกเอาอีกข้างก็ได้กล้องซูมข้อศอกคุณสุขมันขาวเป็นแบบแห้งไม่ได้รับการบำรุงรักษาเลย
เนี่ย
<laughs> หลังจากทาแล้วเนี่ยทาเข้าไปอีกจะได้เห็นว่ามันเนี่ยข้าง
ครับ โอ้โอ้เกิดความแตกต่างจริง
ดูอีกข้างหนึ่งดูอีกข้าง
ดูสิมันขึ้นมาเลยอ่ะ
คุณหันศอกข้างนี้ให้กล้องดูดูดิขาวเป็นขุยเลยอ่ะแห้งมาก
<laughs> ศอกอุบาทมาก ลองดูลองดู
บีบตาทาหน่อย
แหม
แล้วคุณจะทาข้อศอก
นี่นะฮะ
แล้วเห็น
ข้อศอกก่อนการทาอัปลักษณ์มากพอทาปุ๊บ
ผมเนี่ย ราวกับเพิ่งไปไถนามา แห้งหยาบกร้าน
เห็นไหมโอ้โหคุณวิทยเย็น
มันซึมลงไปอย่างรวดเร็วเห็นไหมครับ
เออ
อันนี้เป็นสูตรน้ำนม แล้วหอมด้วยที่สำคัญ
ใช่ใช่
ยิ่งถ้าคุณไปทาว่าที่คู่มั่นคุณแล้วคุณหอมเขาเนี่ยยิ่งหอมขึ้นไปอีก
ไม่ต้องไปดมก็ได้กลิ่นนะ เดี๋ยวแม่ก็ไล่ลงบ้านแล้ว
อันนี้ลองโลชั่นแล้วคุณสันสุข
ครับ
ลองครีมอาบน้ำไหม
ทำไมมีฝักบัวเหรอฮะ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำข้างหลังฉาก
คือผมนี่สกปรกมากเลยใช่ไหมงานนี้เรียกมาเพราะว่าสกปรกเลยใช่ไหมฮะตัวนี้ก็แบบว่า
เอาทั้งครีมอาบน้ำแชมพูด้วยสระผมหน่อย
ราคาเท่าไหร่ยังไม่บอกราคาเลย
เดี๋ยวนะน้ำตา
โลชั่นทาผิวคอลลาเจน
200
ฮะ
ขวดละ250
250 บาท
ครับ3ขวด
ขายของไงน้ำตาไหลหัวเราะ ครับ อุดหนุนได้นะครับโทรเข้ามาได้แล้วนี่อะไรฮะ
ลองดม นี่ลองดมมาหอม
นั่นคืออะไร
แชมพูครับ
แชมพูสระผม กลิ่นเหมือนกันเหรอฮะ
หอมน้ำตาไหล
กลิ่นเหมือนกันหอมๆเหมือนกัน
ไม่ใช่นี่กลิ่นไม่ใช่กลิ่นนมเป็นกลิ่นสมุนไพร ดม
อ๋อผมดมกลิ่นมาจากมือผม
คุณยกฝาขึ้นมาดมสิ
นี่ฮะ
นั่นนะแล้วผสมคอลลาเจนด้วยทำให้ผมนุ่มสลวยไม่พันกันนะครับ
นี่นะฮะ
อันนี้เป็นแชมพูนะครับแล้วก็มี
คอลลาเจน
<coughs> conditioner หรือครีมนวดผมนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะเอาตู้อาบน้ำให้คุณสันติสุขทดลองให้คุณผู้ชมได้ดู
ครับ แชมพูราคาเท่าไหร่
ลูกเกดเขายังเคยอาบน้ำในตู้ให้โฆษณาเลย
นั่นมันลูกเกด
<laughs> คุณก็ลูกพรุนก็อาบหน่อย
ครับนี่ลูกเดือย
อันนี้250 บาทนะครับ
ครับ
ขวดละ250 บาทแต่ว่าอุ้ยมีคนเขียนมาคุณสันติสุขจะแต่งงานไม่ใช่ผมครับเขียนว่าทำไมผมไม่แต่งงาน
เนี่ยเขาบอกว่าน่ารักอารมณ์ดีตลอดเวลา
นั่นแหละครับก็อันนี้นะครับขวดละ250 บาท3 ขวดก็เป็น750โลชั่นอีกไม่ใช่โลชั่นครีมอาบน้ำอีก
ครับ ครับ
390 บาทถ้ารวมกัน4ชิ้นเนี่ยซื้อแยกก็จะราคา 1,140 แต่ถ้าซื้อในช่วงนี้เนี่ยพิเศษนะครับเป็นกล่องใส่กล่องของขวัญอย่างดี
ฮะ อ๋อเป็นเซตแบบนี้เลย
ข้างในเป็นเซตแบบในภาพเลยครับราคาเพียงแค่ 1,000 บาทนะครับ
ฮะ วันนี้ซื้อไปใช้เองก็ได้หรือซื้อเอาไปเป็นของขวัญก็ได้นะฮะ
รีบ ใช่เป็นของขวัญได้เลยครับเป็นของขวัญให้คนอื่นใช้แต่ไม่ต้องขอดูตอนเขาใช้นะครับ
เนี่ยดูสิ <laughs> ไม่ต้องไปห่อก็ได้เพราะเราห่อให้เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม
นี่เนี่ยมันไม่ต้องผูกโบเลยมันมีลวดลายของโบแล้วกล่องดีไซน์สวยมากนะครับ
1,000 บาท
ถึงแม้ บางคนเนี่ยมาถามผมว่าเอ๊ะทำไม packaging ของลองดู packaging ของสบู่เนี่ยมันไม่ค่อยสวยมันดูซีเรียสซีเรียสผมบอกว่าเราอย่าไปซีเรียสกับ packaging
ครับ
ข้างในเนี่ยเป็นสินค้าที่เราคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี เราอาบน้ำด้วยครีมน้ำนม
ครับ
เราไม่ได้เอาขวดมาถูตัวมันไม่จำเป็นต้องสวยนะครับหลายคนบอกว่าขวดเหมือนน้ำยาเลยก็เพราะว่า
มันก็ไม่ถึงกับขี้เหร่หรอกก็พอดูได้แหละแหม
มัน คืออย่างที่บอกว่าเรา ขายผลิตภัณฑ์ข้างในเราไม่ขายขวดครับ
ครับ
ขวดจะสวยจะงามคุณไปชั่งกิโลขายก็ได้ราคาเท่ากัน
ครับ
ถูกไหมครับ
แต่ยืนยันว่าของดี
ของดีครับอันนี้ของดีมีคุณภาพ
หอมจริงฮะหอมจริง
แล้วก็ได้ขออนุญาตอย.ในการออกจำหน่ายแล้วนะครับ
ครับ
ก็เชิญชวนนะครับได้เป็นสินค้าใหม่นอกจากนั้นเนี่ย <coughs> ตอนนี้หนังสือกำลังจะออกแล้วครับคุณสันติสุข
หนังสือภาพที่คุณทะเกิงเป็นคนตลอนไปถ่ายในช่วงการชุมนุม
สู่ฝัน
ฟ้าวันใหม่
ใช่สู่ฝันฟ้าวันใหม่กำลังจะออกนะครับคุณผู้ชมที่จองมาแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นคนแรกๆของโลกนะครับ
ครับ โอ้นี่แบบนี้เลยใช่ไหมฮะอันนี้คือเอาหนังสือมาแบหน้าปกหน้าปกหลัง
นี่ครับอันนี้คือ ปกหน้ากับปกหลังปกหลังเป็นรูปลุงกำนัน กำลังถือนกหวีดส่วนปกหน้าเป็นรูปลุงกำนันชูหมัด
ครับ
นะครับ
โอ้ภาพนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพเกือบจะกลายเป็นสัญลักษณ์แล้วแหละเพราะว่า
ครับ
ได้รับการเผยแพร่บ่อยมากแต่นี่คือ original
อันนี้คือฝีมือถ่ายโดยคุณทะเกิงสมทรัพย์นะครับข้างในก็จะมีรวมรูปเนี่ยประมาณ700กว่ารูปความหนา390หน้านะครับต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเดิมเราบอกว่าจะออกวันพฤหัสแต่ว่าเนื่องจากว่าความประณีตของคุณทะเกิงซึ่งไปตรวจปรูฟไปดูทุกอย่างเนี่ยสรุปก็คือหนังสือเนี่ยจะออกมาวันเสาร์นี้แน่นอน
ครับ ครับ
แล้วพอออกมาแล้วเราก็จะส่งให้คุณผู้ชมที่จองเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองรีบจองเข้ามานะครับเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยพิมพ์เพียงแค่ 10,000 เล่ม เราคิดดูว่าคนมาร่วมชุมนุมกับเราเนี่ยเป็นล้านน่ะหลายล้านด้วยแล้ว 10,000 เล่มเนี่ยแป๊บเดียวก็หมด
ครับ แล้วนี่คัดสรรมาจากภาพหลายหมื่นภาพนะครับ
ครับ คือถ้าเราไม่ได้ดูคือเชื่อเลยว่าถ้าดูหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยจะมีรอยยิ้มจะนึกถึงวันเวลาเก่าๆนึกถึงว่าช่วงนั้นเราอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่
โอ้โห
นะครับคือหลายภาพเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่ในนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่เราก็จะนึกย้อนไปว่าวันนั้นเวลานั้นเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมได้สัมผัสหนังสือเล่มนี้เป็นคนแรกๆก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับก็เชิญชวนนอกจากนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ออกมาวันแรกวันเสาร์เราก็เลยจัดพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชมที่จองสั่งซื้อแล้วเราก็จะรีบส่งไปรษณีย์ให้อย่างรวดเร็วเป็นคนแรกๆส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะเข้ามาซื้อด้วยตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
คุณทะเกิงสมทรัพย์ก็จะมาที่นี่ตอนวันเสาร์นะครับมาเซ็นหนังสือให้ด้วยแล้วก็มาขายวันเสาร์นี้สามารถที่จะมาซื้อได้เลยนะครับที่บริเวณชั้นล่าง
วันเสาร์ ครับ
ที่ตึกบลูสกายนี่แหละครับชั้นล่างอาคารกรุงเทพทาวเวอร์เราจะเปิดขายเอาสินค้า Blue Sky Direct อื่นๆไปลงไปขายด้วยแล้วก็จะมีของแจกของแถมมีของชำร่วยคุณผู้ชมที่เข้ามานะครับก็สามารถเข้ามาได้วันเสาร์นี้ตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึงประมาณ 5 โมงเย็น
ครับ
นะครับเราก็จะมีหนังสือใครที่อยากจะสัมผัสเลยอยากจะได้จับเลยเนี่ย ก็เข้ามาซื้อหนังสือที่นี่นะครับ
สู่ฝันฟ้าวันใหม่
ครับนอกจากนั้นก็เข้ามาทั้งทีแล้วเนี่ยอย่าซื้อแต่หนังสือ
ครับ
ซื้อสบู่ซื้อแชมพู กลับไปอาบน้ำที่บ้านด้วยนะครับรับรองว่า กลับมาแล้วประทับใจแล้วก็จะเจอทั้ง ผมคุณสันติสุขอาจจะไม่ได้เจอเพราะไปติดภารกิจใหญ่ในช่วงวันหยุดนี้นะครับก็แต่ว่าใครอยู่ก็จะได้เจอคนนั้นใครไม่อยู่ก็ไม่ได้เจอ
ครับ ครับ
นะครับแต่คุณตะเกิงก็จะ
แต่หนังสือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะวันเสาร์นี้
เข้ามาเลยเสร็จแล้วครับวันเสาร์นี้ก็
มาได้หนังสือกลับไปเลย
มาแล้วได้หนังสือกลับไปเลยตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเราจะขายเนี่ยนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
วันจันทร์วันอังคารสามารถที่จะมาซื้อได้ตั้งแต่เวลาถ้าวันจันทร์วันอังคารเนี่ยตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปเลย
ครับ
นะครับก็สามารถเข้ามาซื้อสินค้าบางคนอยากจะมาซื้อสินค้าของ Blue Sky Direct อยากจะมาซื้อชุดของขวัญอย่างนี้เพื่อเอาไปมอบให้ใครในวันปีใหม่ก่อนจะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็แวะมาที่ Blue Sky ซื้อ
ครับ
สบู่ซื้อแชมพูไปให้พ่อให้แม่เป็นของขวัญเขาก็ดีใจโอ้ลูกรักชาตินอกจากซื้อของขวัญให้พ่อให้แม่แล้วเนี่ยเงินที่ซื้อเนี่ยยังเอาไปช่วยให้สื่อดีๆได้เดินหน้าต่อไปด้วย
ครับหนังสือเล่มละเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
นะครับ หนังสือเล่มละ390 บาทครับ
390 บาท
ครับซึ่งแน่นอนว่ารายได้ของหนังสือเนี่ยก็จะมาช่วยให้สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ของเราเดินหน้าต่อไปได้ด้วยนะครับหนังสือมีจำนวนแค่
ครับ
10,000 เล่มก็
ครับ
เชิญชวน
ต้องรีบจองฮะรีบซื้อ
คุณผู้ชมให้รีบจองนะครับพูดถึงสื่อดีๆ วันพรุ่งนี้เนี่ยในช่วงข่าวฟ้าวันใหม่โปรโมทไว้ล่วงหน้าว่าผมจะสัมภาษณ์คุณอดิศักดิ์ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการ
เนชั่น
เนชั่น ทีวีเนชั่นนั่นแหละ
ครับ
ทีวีเนชั่นก็เป็นหนึ่งในสื่อที่ต่อสู้เป็นหนึ่งในสื่อที่ทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องให้กับสังคม
อืม
ความไม่ชอบมาพากลก็เป็นสื่อที่ตรงไปตรงมามีจรรยาบรรณชัดเจนอันนี้ยืนยันมีจรรยาบรรณชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวใหญ่โตว่ากำลังจะถูกครอบงำโดยกลุ่มอะไรนะ
ครับ โซลูชัน
SLC นะครับ
เข้ามาซื้อหุ้น10 กว่าเปอร์เซ็นต์เขาก็เป็นห่วงกันว่าจะเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้ทิศทางข่าวสารของเนชั่นเปลี่ยนไปไหม
10 แต่มันก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยนะคุณสันติสุขพรุ่งนี้ต้องฟังจากคุณอดิศักดิ์เพราะว่านอกจาก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้เนี่ยมันยังมีกลุ่มอื่นๆเข้ามาซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องสงสัย
อืม
ว่าอาจจะเป็นกลุ่มแอบแฝงเป็นกลุ่มที่เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ครับ
รวมแล้วเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือถ้า30 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่เลยนะ
ฮะ
แล้วก็สิ่งที่จะดูก็คือว่าจะต่อสู้กันอย่างไรในฐานะที่จะแสดงจุดยืนว่าเนชั่นจะมีจุดยืนในการที่จะดำรงไว้ซึ่งจรรยาบรรณจริยธรรมของสื่ออย่างไรต่อไปได้บ้าง
อ๋อ ครับพรุ่งนี้คุณอดิศักดิ์จะมาแกะรอยให้เห็นถอดรหัสให้ดู
นะครับ คุณอดิศักดิ์ก็จะมาเข้าให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวฟ้าวันใหม่นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมพรุ่งนี้ชมรายการข่าวฟ้าวันใหม่ประมาณหลัง
ครับ
8 นาฬิกานะครับนอกจากนั้นก็ <coughs> อย่างอื่นๆก็เชิญชวนคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามเรื่องทัวร์เรามีทั้งทัวร์จอร์แดนทัวร์ญี่ปุ่นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
จอร์แดนเป็นหนึ่งในประเทศที่เดินทางไปยากนะครับ
ถ้าตัดสินใจได้แล้วต้องรีบจอง
คือไม่ค่อยที่มันไปยากคือมันสวยงามเดินทางไปไม่ยากแต่ว่าไม่ค่อยมีใครจัดเพราะว่าคนที่จัดต้องมีความรู้มีประสบการณ์จริงๆนะครับ
ครับ ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวจะเสียดายทีหลังอีก
ใช่ครับก็เชิญชวนนะครับวันเสาร์นี้เข้ามาเยี่ยม สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่มาอุดหนุนสินค้าของเรามาซื้อหนังสือของเรานะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับหลังจากจัดรายการกับว่าที่
ครับ
คนที่กำลังจะเสียอิสรภาพ
ครับ
<laughs> กำลังจะมีคู่มั่นคู่หมายนะครับวันนี้ผมและคุณสันติสุขลาไปก่อนครับอย่าลืมอุดหนุน สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ